สมพอยกมือขึ้น
เย้
ภูพิมพ์
เย้
พุทธซ้อน โอเค
เย้
วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของการแปรงฟัน ในใครไม่ชอบแปรงฟันยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
ขี้แมว
อืม ไม่ชอบเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
อยากชอบ
ไม่ชอบนะเออ
แต่ต้องไป
วันนี้จะเล่านิทานเรื่องซินเดอเรลล่าฟันสวย
ต้องเป็นบอล
ยิ้มหวานหน่อยสิ ไหนยิ้มหวานหน่อยสิ พี่ซ้อนไม่จับค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ดูแม่ค่ะ ดูนี่ก่อนนะคะ อ่า ดูนะ
แม่แต่ถ้าแม่แปรงฟันจะเป็นเหมือนลูกของแม่ค่ะ
ค่ะ ลูกของแม่เลี้ยงใจร้ายใช่ไหม
อือฮึ
อ่า ดูนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กหญิงสาวชื่อว่าซินเดอเรลล่า เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ กับแม่เลี้ยงใจร้าย และพี่สาวนิสัยแย่ที่เป็นลูกติดของแม่เลี้ยงอีกสองคน ที่มีชื่อว่า
โป๊กซ้อน
เกลเซล่าและนูเทลล่า อ่ะซินเดอเรลล่าเนี่ยผู้น่าสงสารต้องทำงานบ้านทุกอย่าง
ดูนะ
ในขณะที่พี่สาวของเธอขี้เกียจมาก พวกเธอเอาแต่กินเค้กและขนมหวาน ทั้งกิเซล่าและนูเทลล่าเป็นเด็กขี้เกียจ
ดูดิ
พวกเธอขี้เกียจแม้กระทั่งแปรงฟันอีดูฟันของเธอสิ เห็นไหม ฟันของเธอมีสีเหลือง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว เห็นไหม ฟันเริ่มเน่านะ ใครไม่แปรงฟันนะ แล้วเสร็จแล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาล จากนั้นมีฟันที่หลุดออกมาด้วย เพราะฟันมันผุเห็นไหมคะ ผุจนหลุดออกมาเลยนะ เห็นไหม ดูซิฟันใครหลุดบ้าง ไม่มีนะ พี่สาวทั้งสองของซินเดอเรลล่าปวดฟันบ่อยๆ จึงทำให้พวกเธอเป็นเด็กนิสัยไม่ดีนะ ซินเดอเรลล่าเนี่ยผู้น่าสงสารต้องทำงานทุกวันแต่เธอนะ ไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนเธอจะต้องแปรงฟันก่อนเข้านอนดูฟันซินเดอเรลล่าสวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวยมากเลยสวยมาก
สวยนะเอ อ เสร็จแล้วนะ เมื่อซินเดอเรลล่านะนอนหลับ เธอมักจะฝันว่าเธอได้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงาม ตั้งใจหน่อยค่ะ
เนี่ย
งั้นแม่จะไม่เล่าแล้วนะคะ ถ้าอยู่ในความสงบกอดอกค่ะ
ใช่แล้ว
กอดอกใครคิดว่าตัวเองคุมตัวเองไม่ได้ให้กอดอกไว้นะคะ อ่ะ แล้ววันหนึ่งก็มาถึง เมื่อมีเจ้าชายรูปงาม ประกาศจะจัดงานนะคะ จัดงานเต้นรำ ไม่กี่วันหลังจากนั้นบัตรเชิญก็ถูกเชิญมาที่บ้านนะคะ ทุกคนก็ตื่นเต้นมากเลยดูสิ ฉันได้บัตรเชิญด้วย และทั้งสองซินเดอเรลล่าก็หวีผมให้แต่งตัวให้พี่นะ เสร็จแล้วซินเดอเรลล่าน่ะทรุดนั่งบนพื้นแล้วก็ร้องไห้ โอ้ยฉันนะ ไม่มีโอกาสได้ไปงานเต้นรำเลยดูสิ ก็มีหญิงสาวแสนสวยนางฟ้าก็ปรากฏกายขึ้น วิ่ง นะ ซินเดอเรลล่าก็ตกใจก็ถามว่าคุณเป็นใคร ฉันคือนางฟ้าแม่ทูนหัวของเธอ หญิงสาวบอกซินเดอเรลล่า เธอจะได้ไปงานเลี้ยงในคืนนี้ เสร็จแล้วนะ เขาก็เสกปิ้ง นี่คือชุดในงานเต้นรำสวยไหมคะ
สวย
ปิ้ง นี่คือรองเท้าแก้ว แล้วก็ปิ้ง เป็นรถม้าที่เกิดจากฟักทองแล้วก็หนูนะ อ่า ไปแล้วซินเดอเรลล่ามีรถไปละ ไปถึงงานเต้นรำนะคะ ลูกผึ้งลูกผึ้งจะเต้นรำกับหญิงสาวสองคนที่มีฟันน่าเกลียดแล้วก็ปากเหม็น แต่ว่าเจ้าชายเนี่ยไม่ชอบเห็นไหม นั่นใคร เห็นไหมซินเดอเรลล่าเดินมา แต่พี่สาวของเธอสองคนจำไม่ได้เลยนะ ว่าซินเดอเรลล่ามานะ เสร็จแล้ว เต้นรำไปด้วยความสนุกสนาน ก็มีเสียงนาฬิกาดังขึ้น กอดอกค่ะ
ฟัน ชายอ่ะ
แกง
ทำมาอยู่เนี่ย
แกง แกงเที่ยงคืนแล้วนะเห็นไหม อ้าวซินเดอเรลล่าก็ต้องรีบวิ่งไปใช่ไหม วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเสร็จรองเท้าแก้วหลุด อีกวันหนึ่งเจ้าชายก็มาเดินตามหาซินเดอเรลล่า อยากได้เธอนะไปเป็นเจ้าหญิงของเจ้าชายนะ ก็ตามหาคนที่ใส่รองเท้า
ชิ ให้
ท้ายที่สุดก็มาที่บ้านของซินเดอเรลล่านะ เสร็จแล้วนะ ก็มาเจอรองเท้าแก้วใช่ไหม อ่า พวกเขานะสวมมันได้พอดี แต่เจ้าชายจำซินเดอเรลล่าได้ตรงไหนรู้ไหมจำได้จากอะไรคะ นอกจากรองเท้าแก้วแล้วจำอะไรได้อีก จำได้จากไหน
อืม
จำได้จากฟันค่ะ ซินเดอเรลล่าฟันเป็นยังไงคะ
อืม
ฟันสวยไหนยิ้มหวานสิฟันสวยไหมเออซินเดอเรลล่าฟันสวยซาแปรงฟันใช่ไหม
สวย
แล้ว พอเจ้าชายเห็นฟันซินเดอเรลล่าก็จำได้เลยว่านี่ไงซินเดอเรลล่าแน่นอน บอกว่าได้โปรดแต่งงานกับฉันนะคะ อ่า ดูสิ เจ้าชายกับเจ้าหญิงแต่งงานกันอย่างมีความสุข
ทุกคน
อ่ะ มาดูค่ะ อุปกรณ์ดูนะ ไหนเวลาไปหาหมอฟันหมอฟันตรวจฟันยังไงนะคะ
อืม
อ้าปากโต อ้าปากโตแลบลิ้นออกมา ไม่ต้องมองค่ะ อ้าปากโตแลบลิ้นออกมาค่ะ อ่า นี่ไปแปรงลิ้นนะ อ้าปากโตแลบลิ้นออกมา เก่งมาก เวลาเราอ้าปากโตเราแปรงฟัน ให้อ้าปากโต แล้วจะแปรงฟันแบบนี้ แปรงเข้าไป ตรงตรง
ขอแปรงด้วยดีอ่ะขอแปรงไม่สิโอเพม
ข้างล่างปัดขึ้นข้างบนปัดลงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะแปรงฟันเราต้องใส่อะไรคะ
ยาสีฟัน
ยาสีฟันภาษาอังกฤษว่าไงนะคะ ยาสีฟัน
คาสีฟัน
Toothpaste yes. What is this?
Toothbrush
Toothbrush yes.
พิกะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์หมอฟันเป็นกระจกวิเศษที่หมอฟันเอาไว้ส่องดูฟันผุในอ้าปากโตสิคะอ่าอ้าปากโตสิคะอ้าปากโตนะคะอ่ะเวลาไปหาหมอฟันร้องไห้ไหมคะ
ร้องไห้
ไม่ร้องทำไมตอบเป็นเสียงเดียวกันแบบนั้นสิคะ ไปหาหมอฟันร้องไห้ไหมคะ
ร้องไห้
ร้องไห้ทำไม เอาล่ะ ทุกคนดูถ้า เราไม่แปรงฟันเราจะจุดออกไปทีละซี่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 จนฟันหมดแล้วเอาที่ไหนเคี้ยวข้าวคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะอ่ะต่อไปต้องแปรงฟันเก่งๆเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อน bye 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 bye
บ๊ายบา ย
เย้
ขอแป